รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน บางจากร่วมสร้างสังคมสีเขียว
สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่รายการสุขแบบไทยใจพอเพียงนะคะ เจอกันทุกวันศุกร์บ่ายโมง 10 นาทีทางช่อง 5 ค่ะ วันนี้เรามาดูความสุขจากการใช้เทคโนโลยีให้เหมาะสมค่ะทำให้ท่านประหยัดทั้งเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะ โดยเฉพาะผู้ประกันตนที่ว่างงานค่ะ ตอนนี้ท่านขึ้นทะเบียนแล้วก็รายงานตัวได้ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตค่ะ
เลขบัตรประจำตัวประชาชนคือข้อมูลหลักค่ะที่ใช้เข้าสู่ระบบขึ้นทะเบียนและรายงานตัวผู้ประกันตนกรณีว่างงานผ่านอินเทอร์เน็ตโดยกรมการจัดหางานค่ะเนื่องจากสามารถเข้าสู่ระบบได้จากทุกที่ทุกเวลาค่ะ
ครับวันนี้กรมการจัดหางานก็พัฒนาความก้าวหน้าไปอีกระดับหนึ่ง ก็คือสามารถที่จะทำให้ ผู้ที่ถูกเลิกจ้างหรือว่าว่างงานนะฮะจากระบบ ในเรื่องของการประกันสังคม และต้องการที่จะไปใช้สิทธิประโยชน์ ในเรื่องของการประกันสังคมในการเบิกกรณีว่างงานนั้น ไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางไปยังสำนักงานจัดหางานเพื่อขึ้นทะเบียนว่างงาน และก็ไปรับในเรื่องของเงินประกันการว่างงานจากประกันสังคมอีกต่อไป เพราะท่านสามารถที่จะใช้การขึ้นทะเบียนผ่านระบบอินเทอร์เน็ตได้
ในการลงทะเบียนสมาชิกทำได้โดยกรอกเลขและข้อมูลจากบัตรประชาชน หากว่างงานเป็นครั้งแรกเมื่อลงทะเบียนแล้วผู้ประกันตนต้องนำแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานพร้อมเอกสารต่างๆยื่นณสำนักงานประกันสังคมด้วยนะคะรวมทั้งต้องรายงานตัวค่ะทำผ่านอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะแต่ทำอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งค่ะกรมการจัดหางานออกแบบและจัดทำระบบนี้เพื่อให้บริการแก่ผู้ประกันตนกรณีว่างงานทั้งที่ถูกเลิกจ้างหรือลาออกให้ได้ขึ้นทะเบียนและรายงานตัวได้สะดวกซึ่งเปิดให้บริการมาแล้วตั้งแต่วันที่ 26 พฤษภาคมค่ะที่ http://empui.doe.go.th/auth/index ค่ะ
วันที่ 26 พฤษภาคมเป็นต้นมาเนี่ยมีการใช้ระบบนี้ไป 40,000 กว่าคนนะครับและใช้ด้วยตนเองหลังจากที่บอกแบบปากต่อปากนะครับยังไม่ได้เผยแพร่ไปเนี่ยมีอยู่ 6,200 กว่าคนที่ใช้ด้วยตนเองแล้วนะครับและทางประกันสังคมก็จ่ายในเรื่องของวินิจฉัยในการจ่ายและยอมรับเอกสารนี้ครับ
ช่องทางนี้ช่วยลดภาระสำหรับผู้ประกันตนกรณีว่างงานให้เข้าถึงบริการจากภาครัฐคือกรมการจัดหางานได้อย่างมีประสิทธิภาพเกิดขึ้นกับหลายฝ่ายด้วยนะคะ
สะดวกสบายง่ายแล้วก็ทำได้ทุกที่นะคะสำหรับการขึ้นทะเบียนและรายงานตัวของผู้ประกันตนกรณีว่างงาน ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต โดยกรมการจัดหางานค่ะ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ